รู้งี้ รู้งี้ รู้งี้นอนไปนานแล้ว คือรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใครที่แบบเป็นคนนอนตื่นง่ายนะคะ เธอเสียเงินกับพวกนี้ไปเท่าไหร่ เธอจงหยุดได้แล้วนะคะ หยุดได้แล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายๆ คนน่าจะพอเดากันออกนะ ว่าออนเนี่ยมาทำ home tour EP 4 นั่นเองค่ะ ซึ่ง EP นี้นะคะออนก็จะพามาทัวร์ห้องนอนของออนนะคะ อย่าง EP แรกนะคะก็จะเป็นการตรวจรับห้องนะคะ EP ที่2นะก็จะเป็นการตรวจรับห้องนะคะแล้วก็แชร์ในเรื่องของไอเดีย plan ในการจะตกแต่งห้องเพิ่มเติมนะคะ EP ที่ 3 นะคะก็จะเป็นการพาทัวร์ห้อง living room นะคะ และ EP นี้นะคะ ห้องนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะพาทุกคนนะคะ มาดูแบบทุกซอกทุกมุมนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าออนเนี่ยเป็นคนที่รักการนอนมากนะคะ แล้วก็ชอบห้องนอนมากๆนะคะ ส่วนตัวออนเนี่ยออนสามารถอยู่ในห้องนอนได้ทั้งวันเลยนะ คือแบบนั่งทำงานทำนู่นทำนี่หยิบอะไรกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บคือแบบอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ ดังนั้นเนี่ยห้องนอนสำหรับออนอ่ะจึงเป็นอะไรที่ออนให้ความสำคัญมาก และมองว่าออนจะพยายามแต่งยังไงก็ได้ให้มันดูแล้วไม่น่าเบื่อที่สุด แต่งยังไงก็ได้ให้มันดูแล้วโอเคใน long term ที่สุด และแต่งยังไงก็ได้ให้เวลาที่เรากลับบ้านมาเหนื่อยๆจะล้มตัวลงนอนแล้วเรารู้สึกว่านี่คือบ้านนี่คือห้องของเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบเหมือนนอนโรงแรมแบบแข็งๆกระด้างกระด้างอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยความเก๋นะคะของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือเขามี walk in closet ในตัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวออนเนี่ยจะค่อยพาทัวร์อีกทีนะคะ ตอนนี้จะพามาดูในส่วนที่มีการตกแต่งเพิ่มกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปเนี่ยว่าโครงการนี้นะคะเขา fully furnished มานะคะ ซึ่งในส่วนของห้องนอนนะคะ สิ่งที่ทางโครงการให้มานะคะ ก็คือจะมีในส่วนของหัวเตียงนะคะ ฟูกที่นอนนะคะ โต๊ะนะคะ2ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแอร์นั่นเองค่ะ ในส่วนของพวก wallpaper นะคะ ม่านหรือว่าทีวีที่ต้องติดเนี่ยก็คือจะต้องติดเพิ่มนะคะ แต่ออนเนี่ยไม่ได้ใช้ฟูกที่นอนของทางโครงการนะคะออนอ่ะยกกลับบ้านไปนะคะ แต่ว่าออนมีการเปลี่ยนนะคะที่นอนนะคะใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันอีกทีนะคะ ตอนนี้คืออยากจะโชว์นะคะว่าตรงผนังหัวเตียงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการต่อเติมตกแต่งเพิ่มนะคะ ซึ่งออนก็ให้ทางคุณหนึ่งนะคะ พอใจไอเดียนะคะ Interior Design นะคะ ที่ออนได้ให้คุณหนึ่งทำในห้องนั่งเล่นของออนนะคะทำในส่วนของผนังหัวเตียงเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะออนรู้สึกว่าออนชอบในความพวกแบบคิ้วบัวต่างๆ ออนรู้สึกว่ามันดูแล้วมันมีความเป็น minimal luxury ที่มีความเป็นผู้หญิงในตัว แต่ไม่ได้ดูแบบว่า หรูหราฟู่ฟ้าทุกอย่างมันแบบสีทองอลังการกุชชี่เวอร์ซาเช่อะไรแบบนั้นนะคะ คือมันมีความสวยหรูแบบเรียบๆที่ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ โดยออนเนี่ยออกแบบมาคร่าวๆนะคะ แล้วให้คุณหนึ่งเนี่ยลองปรับแบบอะไรต่างๆดูนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ผนังตอนแรกอย่างที่เคยโชว์รูปให้ดูไปนะคะ มันมีความไม่เท่ากันนะคะ ทางคุณหนึ่งเนี่ยพอเข้ามาประเมินพื้นที่หน้างานแล้วเนี่ยก็เลยจะต้องมีการเบิ้ลผนังข้างในนะคะ แล้วก็กรุตัวผนังเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำเป็นคิ้วบัวแบบที่เห็นนะคะ ซึ่งสีเนี่ยเป็นสีขาวแต่ไม่ได้เป็นสีขาว off-white นะคะ คือมันจะเป็นสีขาวที่ตุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูไม่หลอกจนเกินไปนะคะ แล้วถ้าเห็นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นช่องพวกแบบว่าเสียบ USB เสียบปลั๊กต่างๆนะคะ ซึ่งพองานเสร็จอะคือออนรู้สึกถูกใจมากๆนะคะ เพราะว่าตัวสีของผนังหลังหัวเตียงเนี่ยมันดูละมุนนะคะ แล้วมันก็เข้ากับตัวหัวเตียงตรงนี้เลยนะคะ แล้วในส่วนของตัวผ้าม่านวอลเปเปอร์ต่างๆนะคะ ที่ออนเลือกมาให้มันเป็นโทนขาวกับแบบโทนเทาเนี่ย คือมันก็คือคุมโทนเข้ากันไปหมดทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นห้องที่แบบรู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วแบบสบายน่านอนนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ จะไม่มีอะไรน่านอนนะคะ ไปกว่าสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ยกน้องเขาออกไปก่อนนะคะ ไปลูก อ่ะสิ่งที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือที่นอนนะคะ ที่นอนที่นอนแล้วสบายที่สุดนะคะออนแบบลองมานอนหลายครั้งแล้วอะคือชอบมากนะคะ คืออย่างที่ออนบอกนะคะว่าออนเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนมากออนรักห้องนอนนะออนชอบทำอะไรหลายๆอย่างในห้องนอนนะคะทำให้ออนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าลองนอนเตียงดีๆลองนอนหมอนดีๆมันจะช่วยเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือบอกตรงๆว่าไม่ได้ให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้นก็นอนไปอะไรก็ได้แต่พอยิ่งอายุมากขึ้นทำงานเยอะขึ้นสิ่งที่เรารู้สึกก็คือถ้าเรานอนเตียงที่มันไม่ดีนอนหมอนที่มันไม่ support เนี่ยมันทำให้การนอนของเรามีปัญหาแล้วยิ่งเราอายุมากขึ้นมันส่งผลค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งออนได้ลองมานอนที่นอนอันนี้กับหมอนอันนี้นะคะแล้วก็พูดกับตัวเองตลอดว่ารู้งี้รู้งี้รู้งี้นอนไปนานแล้วคือรู้อะไรไม่สู้รู้งี้จริงๆนะคะคือตัวนี้นะคะเขาเป็นที่นอนของ Lala Bed นะคะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในเครือ Dunlopillo นะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดของแบรนด์นะคะก็คือรุ่น Wilcom นั่นเองค่ะโดยรุ่นนี้นะคะเขาเป็นที่นอนที่มีความแน่นมากๆคือตอนแรกจับมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยแน่นแบบนี้จะนอนได้ไหมอุ๊ยมันยังไงแต่จะบอกว่าเขาเป็นที่นอนที่เวลาเรานอนแล้วเรารู้สึกแบบ ไม่อยากตื่นอะไม่อยากลุกเลยนะคะ ความเก๋ของที่นอนรุ่นวิลคอมนะคะ ก็คือเขาเป็นที่นอนที่ทำจากยางพาราแท้นะคะ ฉีดขึ้นรูปทั้งหลังเลยนะคะ พร้อมระบบรองรับน้ำหนักอย่าง Thermic Latex นะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Lala Bed เท่านั้นนะคะ ตอนแรกนะคะก็แอบงงว่าที่นอนที่ทำจากยางพาราแท้แบบฉีดขึ้นรูปทั้งหลังจากยางพาราเนี่ยคือจะต่างกับที่นอนทั่วๆไปยังไงนะคะ แต่พอได้นอนแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าเขาเป็นที่นอนที่นอนแล้วแบบ สบายมากนะคะ คือตัวที่นอนเนี่ยเขามีความแน่นนะแน่นแบบแน่นเลยนะคะ แน่นแบบแน่นนะ แต่เวลาที่เราสัมผัสไปอ่ะ คือสัมผัสจะแบบนุ่ม จะเนียนมากๆนะคะ ที่สำคัญเวลาที่เรานอนเนี่ย คือเขารองรับน้ำหนักเราได้ดีมากๆ คือแบบรู้สึกแบบนอนแล้วแบบสบาย รู้สึกแบบนอนแล้วอิ่มมากๆนะคะ และสิ่งนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆก็คือ ใครที่แบบเป็นคนนอนตื่นง่ายนะคะ หรือว่าเจอปัญหาแบบว่าเฮ้ยคนข้างๆ หรือว่าสัตว์เลี้ยง หรือว่าลูกน้อยแบบพลิกตัวแล้วตื่นตื่นตื่นตลอด เพราะว่าเป็นคนที่แบบที่นอนมันจะโยกไปโยกมาแบบเนี้ย คือที่นอนรุ่นวิลคอมอันเนี้ยของลาลาเบดอะไม่เป็นนะคะ คือสมมุติว่าเราเอาอะไรวางไว้แบบเนี้ย เรากระโดดลงมาปุ๊บอะคือที่นอนก็จะยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวออนลองกระโดดให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะเฮ้ย หมอนไม่อะไรนี่คือออนนะคะ อย่างเงี้ย คือทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆแล้วที่นอนอันเนี้ยเขารองรับน้ำหนักดีมากแล้วเขามีระบบที่แบบไม่ทำให้มันยวบยาบอะนึกออกปะพอมันไม่ทำให้ยวบยาบปุ๊บคราวนี้ถ้าเราเจอคนข้างๆเราที่พลิกตัวแรง ถ้าเราเจอน้องหมาน้องแมว วิ่งไปวิ่งมา มันก็จะไม่ทำให้เราตื่น จะทำให้เราแบบนอนหลับสนิท นอนหลับสบายได้ตลอดทั้งคืนอะคือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆ แล้วตอนแรกอะคือพอเริ่มลองนอนอะออก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยปวดหลังอะตื่นมาแล้วรู้สึกแบบสบายนะอะไรเงี้ยก็นึกว่าคิดไปเองนะคะ สรุปก็คือรุ่นวิลคอมรุ่นนี้นะคะเขามีนวัตกรรม massage contour นะคะ ที่ช่วยปรับสมดุลระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ เหมือนกับว่าเขาช่วย support หลังของเรานะคะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมแบบออนนะคะ เพราะว่าเขาช่วย support เรื่องน้ำหนักเรื่องหลังเรื่องอะไรต่างๆ ได้ดีหมดเลยนะแล้วไม่อยากจะบอกนะคะว่าที่นอนตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ทำให้อมฝุ่นหรือว่าอมไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ถูกใจคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่นอนรุ่นนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นลดแบบคุ้มมากๆนะคะ ปกติเนี่ยราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 109,980 บาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ ดังนั้นบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะ ถ้าใครแบบว่ารักการนอนหรือช่วงที่ผ่านมามีปัญหากับการนอน แล้วมันกระทบการใช้ชีวิตการทำงานของเรานะคะ อยากให้ลองลงทุนกับที่นอนดีๆดูนะคะ แล้วจะรู้เลยว่ารู้งี้ซื้อไปนานแล้ว รู้งี้ลงทุนไปนานแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะคะ คือดีมากจริงๆนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เป็นความภูมิใจของออนนะคะ ในห้องนี้เลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ น้องหมอนจากมาลูฟนะคะ ซึ่งความเก๋ของเขานะคะ ก็คือเขาเป็นหมอนนะคะ ที่มีเทคโนโลยีเฉพาะนะคะ ที่เรียกว่าโซนนะคะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของทางแบรนด์เลยนะคะ โดยหมอนของแบรนด์นี้นะคะ ความเก๋ของเขาก็คือเขาเนี่ยมีหมอนที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์การนอนที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหงาย การนอนคว่ำ การนอนตะแคงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะนอนแตกต่างกันออกไปนะคะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าสังเกตนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นแบบรูระบายอากาศนะคะ ขนาดใหญ่เนี่ยที่เวลาจับไปเนี่ยจะรู้สึกนุ่มๆนะคะ แต่ด้านนอกเนี่ยจะมีรูระบายอากาศขนาดเล็กนะคะ ที่ถ้าลองจับเนี่ยก็จะรู้สึกแน่นๆนะคะ ซึ่งรุ่นของออนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นโซนโดลาเวนเดอร์สีม่วงแบบนี้นั่นเองนะคะ ความเก๋ของเขานะคะ ก็คือเขาเป็นหมอนนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบนอนหงายนะคะ หรือว่านอนพลิกหลายท่านั่นเองนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Memory Foam นะคะ คือเขาออกแบบมานะคะ เพื่อให้เวลาที่เราพลิกนอนหงายหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถกระจายน้ำหนักได้ดี รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาเรานอนเนี่ยมันเหมือนแบบโอบอุ้มกระชับทุกอย่างแล้วแบบเหมือน support ในช่วงของคอในช่วงของหัวของเรานะคะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้สนิทนะคะ แต่ความพิเศษเพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็คือเขามีกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะเนี่ย ดมก็คือแบบลาเวนเดอร์มากนะคะ อย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันนะคะว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยเขาสามารถช่วยผ่อนคลายได้นะคะ ช่วยให้นอนหลับสบายมากขึ้น ช่วยให้นอนหลับสนิทมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยหมอนรุ่นนี้นะคะ ก็คือตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาการนอน หรืออยากแบบผ่อนคลายก่อนนอนอ่ะ คือเป็นอะไรที่แบบใช่แบบใช่เลยนะคะ คือนอนแล้วแบบดีมากสบายมากนุ่มมากนะ ถ้าใครแบบเฮ้ยแล้วเราไม่ได้เป็นคนนอนหงายอะเราเป็นคนนอนคว่ำเราเป็นคนนอนตะแคงอะทางแบรนด์จะมีหมอนที่แบบ support ในส่วนนี้ไหม มีค่ะ คือทางแบรนด์เนี่ยเขามีหมอนหลายแบบและหลายสีให้เลือกเลยนะคะ มีให้เลือกถึง 5 สีด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถทักนะคะ เพื่อไปปรึกษานะคะ แล้วก็ให้ทางแบรนด์นะคะ แนะนำได้เลยนะคะว่าการนอนแบบนี้มีปัญหาแบบนี้นะคะ ควรนอนแบบไหนเลือกแบบว่ากลิ่นอโรมายังไงนะคะ และไม่อยากจะบอกนะคะว่าหมอนมาลูฟตอนนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ปกติในราคา 1,557 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะราคาพิเศษนะคะเหลือ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ พูดเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นที่สุดของความนุ่มสบายเลยนะคะ นอนหลับสบายกลิ่นหอมฟินแบบโอ้โหฟินมากๆ ใครที่มีปัญหาการนอนใครที่รักการนอนนะคะ อย่าลืมไปจัดหมอนมาลูฟเลยนะคะ พูดในเรื่องของหมอน พูดในเรื่องของที่นอนกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชม walk in closet กันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปนะคะ นี่แอบนำเสนอนะคะ น้องพรมปุยนะคะ น้องพรมปุยน่ารักมากนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากๆจริงๆอ่ะมาดู walk in closet กันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าออนยังย้ายของมาไม่ครบแล้วก็ไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นของบางส่วนที่ออนเริ่มทยอยมานะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ เป็นแบบ open wardrobe นะคะ ก็คือในส่วนนี้ออนก็จะแขวนพวกไอ้ bathrobe ต่างๆไว้นะคะ แล้วก็ยังมีที่นะคะสำหรับการแขวนเสื้อผ้าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะยังเป็นในส่วนของเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ที่แขวนได้ทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ซึ่งสำหรับออนเนี่ยออนเป็นคนไม่ได้มีเสื้อผ้าเยอะนะคะ คือออนเป็น feel แบบว่าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอ่ะ ก็คือเก่าไปใหม่มาตลอดทำให้ออนเนี่ยไม่ได้มีเสื้อผ้าค้างเยอะแบบที่หลาย ๆ คนคิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ความเก๋คือเขาเนี่ยจะมีชั้นนะคะ วางของต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถวางได้เยอะเลยนะคะ อย่างข้างบนเนี่ยตอนนี้ออนยังนึกไม่ออกว่าจะวางอะไรนะคะ ออนก็เลยเอาในส่วนของ Dior Advent Calendar ของปีที่แล้วนะคะ มาวางไว้นะคะ ที่ออนได้เป็นของขวัญวันเกิดมาจากคุณแฟนนะคะ เป็นอีกแบบหนึ่ง rare item ที่แบบว่าขายหมดทั่วโลกนะคะ ส่วนชั้นตรงนี้นะคะ 3 ชั้นนะคะออนก็เลยเลือกวางพวกกระเป๋าต่างๆของออนนะคะ เพื่อให้มันแบบ หยิบง่ายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ มันทำให้กระเป๋าของเรานะคะ ไม่เกิดการชื้นต่างๆด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ออนวางน้ำหอมเล็กๆน้อยๆของออนนะคะ เพราะว่าออนจะแบ่งครึ่งหนึ่งไว้ที่บ้านนะคะ ครึ่งหนึ่งไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทำผมต่างๆ ที่ออนยังเอามาไม่หมดนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่ใส่หวีต่างๆนะคะ อย่างหวีเนี่ย2อันนะคะ ก็จะเป็นของไอคู่นะคะ ที่ชอบมากนะคะ มีทั้งที่บ้านแล้วก็มีทั้งที่นี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บแปรงนะคะ ซึ่งแปรงหลักๆของออนก็จะเป็นของซูเปอร์มัมนะคะ กับของแบรนด์ที่เป็นต่างประเทศเลยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะที่ออน plan ไว้นะ ก็จะเป็นที่แบบว่าใส่พวกเครื่องประดับจิวเวลรี่ต่างๆ หรือว่าแบบของจุ้งจิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ย้ายของมานะคะ แล้วก็เวลาที่เรานั่งแต่งหน้าเนี่ย เราก็จะสามารถนั่งแบบตรงเนี้ยได้เลยนึกออกปะแบบ นั่งแต่งหน้ารับแสงธรรมชาติ หยิบจับตรงนั้นหยิบจับตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยด้วยความที่มีที่หยิบเก็บจิวเวลรี่อะไรต่างๆอ่ะก็คือถือเป็นอีกหนึ่งฮวงจุ้ยนะ เพราะว่ารู้ไหม คือถ้าสมมติว่าเราวางพวกเพชรพลอยจิวเวลรี่อย่างเงี้ยไว้อะแล้วมันมีกระจกอย่างเงี้ยมันจะเหมือนสะท้อนอะทำให้มันเหมือนแบบเพิ่มพูนขึ้นมานะคะอันนี้คือในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะ ส่วนอันนี้นะคะให้ดูกันเป็นน้อง mini fridge นะคะ ก็คือตู้เย็นจิ๋วนั่นเองนะคะ น้องตู้เย็นจิ๋ววันนี้ออนก็จะเก็บพวกสกินแคร์ลูกรักต่างๆของออนไว้นะคะ ก็คือจะแช่เย็นไว้เลย ส่วนลูกไม่ค่อยรักนะคะ ก็จะเก็บไว้ในห้องน้ำธรรมดานะคะ เพราะว่าอันนี้มันเก็บได้จำนวนจำกัดนะคะออนก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกแบบว่าถังขยะจิ๋วมีที่ เก็บปลั๊กมีที่เก็บอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็มีช่องเก็บนะคะ ได้อีก 2 ช่อง ซึ่งออนก็อาจจะเก็บพวกของที่แบบว่าต้องการจะซ่อนหรือต้องการจะอะไรไว้นะคะ โดยที่แบบว่าไม่ได้ต้องการเน้นหยิบจับง่ายนะคะ นี่อีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจนะคะ นี่ค่ะ ชั้นรถเข็นที่ Beauty Blogger ต้องมีนะคะ Beauty Blogger ทั่วประเทศไทยก็คือมีนะคะ คือออนอะรู้สึกว่าเฮ้ย คือของเรามันเยอะอะเราก็หาชั้นที่มันเก็บอย่างเงี้ยดีกว่า แล้วมันก็ลากไปไหนมาไหนได้ แล้วด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น walk in closet ทั้งหมดอะเราก็คือสามารถแบบว่าเก็บทุกอย่างไว้ตรงเนี้ยได้เลยนะคะ อย่างตรงเนี้ยก็จะมีพวกรองพื้นblush on ลิปสติกต่างๆ eye shadow แป้งไฮไลท์ทิชชู่สำหรับเช็ดหน้านะคะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังเอามาไม่หมดนะคะ เพราะว่าต้องแบ่งไว้ 2 บ้านนะคะ อย่างชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นขนตาปลอมนะคะ แน่นอนนะคะว่าขนตาปลอมที่ใช้นะคะ onnbaby Lashes Nessie Choice เท่านั้นนะคะ มีสต็อกไว้เลยนะคะ จะได้แบบหยิบใช้ง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบว่า hair gadget ต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาพวกที่ม้วนผมที่เป่าผมที่หนีบผมมานะคะ เพื่อที่ว่าเราใช้เนี่ยเราก็หยิบจับได้เลยนะคะ ลากไปไหนก็ได้ จะปัดไปตรงนั้นจะปัดไปตรงนี้แบบนี้นะคะ ก็คือสะดวกมากๆเช่นเดียวกันนะคะอ๋ออีกส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวออนให้ดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีชั้นนะคะที่สามารถเก็บของได้นะคะ ซึ่งชั้นตรงนี้เนี่ยออนก็เก็บได้ 3 ชั้นนะคะ ตอนนี้ยังเก็บไม่ครบนะคะ ก็เลยเก็บกรอบรูปไปก่อนนะคะ เพราะว่ากรอบรูปยังหาที่ตั้งได้ไม่ครบนะคะ ก็ plan ว่าจะเก็บพวกแบบว่าเสื้ออะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเก็บในส่วนของพวกชุดชั้นในชุดนอนแบบนี้นะคะ ก็คือจะเก็บให้มันเข้าที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนข้างบนทั้งหมดนะคะ ลืมให้ดู ก็จะเป็นคลังแสงของออนนะคะ พวกกล่องของแบรนด์เนมต่างๆนะคะที่ออนสะสมไว้นะคะ Hermes Dior Prada Chanel Jo Malone นะคะ ก็คือเก็บเรียงไว้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าเธอเสียเงินกับพวกนี้ไปเท่าไหร่ เธอจงหยุดได้แล้วนะคะ หยุดได้แล้วเตือนตัวเองเตือนสติไว้นะคะ และก่อนที่จะจบกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวพาทัวร์ห้องน้ำจิ๋วของออนเล็กๆละกันนะคะ ก็ห้องน้ำอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่มีแต่ shower ไม่ได้มี bathtub นะคะ เพราะว่าถ้าจะเอา bathtub เนี่ยก็จะต้องซื้อห้องแบบว่า10 กว่าล้านขึ้นนะคะ ก็พักก่อนละกันเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ห้องน้ำอันนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่ออนตกแต่งเพิ่มเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีของตกแต่งนะคะ อย่างตรงหน้ากระจกนะคะ เนี่ยเปิดไฟได้นะคะ มีพวกไอหอมๆต่างๆ มีต้นไม้ปลอมนะคะ ตามฮวงจุ้ยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเอาพวกต้นไม้ปลอมสีเขียวไว้ในห้องน้ำเนี่ยมันจะเหมือนดูดพลังความชื้นออกไปได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่แปรงสีฟันต่างๆนะคะ มีพวกที่ล้างมือที่เช็ดอะไรนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นพวกสกินแคร์ต่างๆ ที่ออนเก็บไว้เพิ่มนะคะ ยังเอามาไม่หมดนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเก็บไว้เพิ่มอีกเช่นกันนะคะ รวมถึงพวกแบบว่าของใช้สำหรับล้างห้องน้ำต่างๆนะคะ คือออนชอบในแบบโทนสีการตกแต่งต่างๆอะแล้วก็เนี่ยให้ดูว่าเห็นไหม ตรงหัวก็หัวอะไรเนี่ยก็จะเป็นสี copper นะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะ หรือแม้กระทั่งหัวฉีดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหัว copper เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่บอกว่าแต่งเพิ่มนะคะ ก็คือมีแต่งรูปนะคะว่าเอากรอบรูปมาติดเพิ่มนะคะ โดยเลือกเป็นโทนสีเขียวๆเหมือนกันนะคะ เพื่อให้มันมีความแบบว่าดึงดูดพลังไม่ดีออกไปอะไรแบบนี้นะ ก็เลยเอามาแต่งนะคะ แล้วก็เลือกกรอบให้เป็นโทนสี copper นะคะ เพื่อให้เข้ากันไปนั่นเองนะคะ ส่วนตรงในห้องน้ำนะคะ ก็จริงๆอ่ะเขาให้มาแค่ในส่วนชั้นอันนี้นะคะ ออนก็ไปสั่งชั้นอันเนี้ยมาติดเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือสั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะ ติดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ลองติดมาแล้วลองห้อยของลองอะไรมาแล้วก็คือไม่ร่วงนะคะ ถ้าใครจะเอานะคะ ก็เดี๋ยวออนใส่ลิงก์นะคะ ไว้ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถห้อยฟองน้ำห้อยสบู่ห้อยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เดี๋ยวออนก็จะเอาพวกของต่างๆเนี่ยมาวางเพิ่มเพราะว่าตอนนี้คือยังเอามาไม่ครบนะคะ แล้วก็อย่างในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่ตากผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็เน้นเป็นโทนสี copper เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นโทนห้องน้ำที่แบบมีความคุมโทน แล้วก็ดูค่อนข้างน่ารักนะคะ และนี่นะคะก็คือ Home Tour EP 4 ของออนนะคะ ในส่วนของห้องนอนนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะถูกใจกันนะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่เฮ้ยกำลังมองหาไอเดียในการแต่งห้องนอนต่างๆนะคะ ก็ลองดูไอเดียนี้กันได้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยตามหาคนที่รับออกแบบห้องเป็นผู้รับเหมารับทำทุกอย่างนะคะ ก็อยากแนะนำคุณหนึ่งนะคะ พอใจไอเดียนะคะ คุณหนึ่งคือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆออนนะคะออนจ่ายเงินราคาปกตินะคะ มี quotation มีการโอนทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าออนประทับใจในการดูแลของคุณหนึ่งมากจริงๆนะคะ คือทีวีในห้องอ่ะ คุณหนึ่งก็ติดให้ในส่วนของอะไรนะไอ้ที่เป็นชั้นวางของในห้องน้ำคุณหนึ่งก็ติดให้กรอบรูปคุณหนึ่งก็ติดให้คือคุณหนึ่งแบบคุณออนเอามาได้เลยครับเดี๋ยวผมช่วยดูครับ คือเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้ครับไม่เป็นไรครับ คือมาดูมาอะไรตลอดคือแบบใส่ใจมากจริง ๆนะคะ จากประสบการณ์ที่ได้ยินเพื่อนๆหรือหลาย ๆ คนรอบตัวเจอมาว่าเฮ้ยผู้รับเหมาเทอ่ะ interior แบบชิ่งงานชิ่งเงินอะไรเงี้ยคือออนก็แอบกลัวแต่คือกลายเป็นว่าครั้งแรกของการทำของการติดต่อและทุกอย่างคือดีมากเจอคนดีในราคาที่เรา happy เราออกแบบมาทุกอย่างมันจบที่ดีก็คือ happy มากนะคะยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอจบกันไปเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ